สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักเนาะว่าเขาตัดคุณขาดจากใจแล้วหรือยังนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประจำเดือนตุลาคม 2566 นะเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างนะ เริ่มจากพลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนนะคะNine of Swords ค่ะ สามเหรียญ The World สามถ้วย ต้องบอกเลยนะคะว่าชาวธาตุน้ำในหลายๆคนนะ พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเต็มที่กับความสัมพันธ์นะเหมือนกับว่าคุณคอยดูแล take care เขาเป็นอย่างดีอะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันกลายเป็นว่าคุณเหมือนกับ ทำฝ่ายเดียวเหนื่อยไปฝ่ายเดียวอะค่ะเขามองไม่เห็นคุณค่าความรักของคุณนะในตรงนี้ค่ะความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อะมันเหมือนกับว่าพัวพันอยู่ในความสัมพันธ์แบบ รักซ้อนซ่อนรักเนาะเป็นความสัมพันธ์แบบ third party ค่ะ มันทำให้คุณต้องกลับมาทบทวนความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนาะเหมือนกับว่าพอเขา ไม่ให้ความสำคัญกับคุณเท่าที่ควรอ่ะคุณก็เหมือนว่ากลับมาอยู่ในมุมของตัวเองอะค่ะแล้วพยายามทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาเนาะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณกับเขายังสามารถจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ได้ไหมเขาทำให้คุณเสียใจเขาทำให้คุณผิดหวังค่ะในตรงนี้คุณเก็บมาคิดมาเครียดนะในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากค่ะEight of Cups The Sun The Hierophant ค่ะยังไงแล้วพลังงานสำหรับชาวธาตุน้ำเนาะคุณมีโอกาสค่ะเขาอาจจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณกลับเข้ามาแบบคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งในตรงนี้ค่ะแต่ก็มองว่ายังไงแล้วชาวธาตุน้ำให้โอกาสกับเขาอยู่แล้วแหละที่เป็นอยู่ณตรงนี้ก็เหมือนกับรอเวลาที่เขาจะกลับมาเคลียร์ใจอยู่แล้วในตรงนี้ค่ะในหลายๆคู่เป็นไปได้สูงว่าเขาจะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะแล้วก็ยังไงพลังงานในตรงนี้ตัดกันไม่ขาดเพราะว่ามันเป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งเหมือนคุณกับเขาอะค่ะมีเรื่องของบ่วงกรรม มันเป็นกรรมเก่าที่ทำร่วมกันมาที่เจอกันที่รักไม่ราบรื่นนะปัจจุบันนะคะมันก็เหมือนเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมต่อกันมาเจอกันเพื่อชดใช้กรรมกันค่ะในตรงนี้นะ ค่ะบอกเลยว่าเรื่องราวที่ผ่านมาเขาทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณเสียใจ แต่ชาวธาตุน้ำก็พร้อมที่จะให้อภัยเขานะ ยังไงแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคุยได้กลับมาเคลียร์ใจกันค่ะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าใจเขาคิดยังไงอยู่นะ 6 ดาบ ที่ผ่านมาต้องยอมรับค่ะ ว่าเขาคิดที่จะ move on เขาคิดที่จะตัดขาดจากความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเหมือนกับว่าปัญหาประเด็นที่เจอที่เป็นอยู่อ่ะ เขาก็คิดในหลายๆเรื่องในหลายๆอย่างนะ ที่เขาต้อง move on ไปอ่ะ เพราะว่าเขาไม่อยากเครียด ไม่อยากกดดันอะไรมากอะค่ะ ต้องบอกเลยว่าบางครั้งบางทีมันก็เหมือนกับจะมองว่าเห็นแก่ตัวก็ได้นะในตรงเนี้ย เหมือนเขาเลือกที่จะทำตามใจตัวเองอะ 4 ถ้วย 7 เหรียญ เขาก็กลับไปทบทวนเหมือนกันนะ ว่าเขาจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์นี้ เหมือนเขามองว่ามันมีเรื่องเครียดๆมีอะไรหลายอย่างอะระหว่างคุณกับเขาอะที่เขาต้องปรับที่เขาต้องจูนนะคะ แต่ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วเขายังคิดถึงนะ เขายังอยากที่จะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะ พลังงานตรงเนี้ย Page of Swords เขาก็มองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจกันในหลายๆประเด็นน่ะ เหมือนกับเป็นเรื่องของทัศนคติมุมมองระหว่างคุณกับเขาอะ ที่คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่คิดเหมือนกันมากเกินไป หรือว่าลักษณะนิสัยเหมือนกันมากเกินไป ในตรงนี้ก็ทำให้เหมือนกับเป็น point หนึ่งอะค่ะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าอะไรที่มันเหมือนกันมากเกินไป แล้วเขาไม่อยากที่จะปรับตัว เขารู้สึกเหนื่อยกับการปรับตัวนะ King of Pentacles และ Queen of Swords เขาก็เป็นคนดื้อคนหนึ่งเหมือนกัน เขาก็เป็นคนที่ถ้าคิดที่จะตัดสินใจทำอะไรแล้วอ่ะ เขาคิดที่จะตัดคือตัดค่ะ คนคนนี้ชัดเจนจริงจังนะ ที่ผ่านมาต้องยอมรับค่ะ เขาเลือกที่จะตัด เขาเลือกที่จะ move on จากชาวธาตุน้ำนะ เพราะเหมือนเขาอ่ะคิดอะไรหลายๆอย่างในมุมของเขา โดยที่เขาไม่ได้คุยกับชาวธาตุน้ำให้เป็นเรื่องเป็นราวอะค่ะ บางครั้งบางทีมันอาจจะปรับกันได้จูนกันได้ แต่เขาเลือกที่จะตัด เขาเลือกที่จะจากไป เขาเลือกที่จะ move on ไป เพราะเขาคิดว่าเขาทำใจได้ แต่พอเวลามันผ่านไป เขาเริ่มรู้สึกแล้วว่า จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็ทำใจไม่ได้ แล้วเขาก็อยากที่จะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นทุกคู่ แต่ในหลายๆคู่ค่ะ บอกเลยว่าเขาจะกลับมาเคลียร์ใจในตรงนี้ แต่ก็ยังไม่ได้รับประกันว่ามันจะสามารถไปต่อกันได้อย่างราบรื่นนะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขามีคนใหม่หรือยังคะ The Magician สองไม้ The Hermit Eight of Pentacles The Chariot ค่ะ ก็มองว่าเหมือนมีคนเข้ามาคุยนะ แล้วเขาก็คิดที่จะคุยด้วย เขาก็คิดที่จะต่อยอดความสัมพันธ์ด้วยนะ เพียงแต่ว่าเหมือนกับพอคุยไปแล้วมันก็เหมือนกับยังไม่ใช่อ่ะ ต้องมองว่าที่เขาคิดที่เขานึกถึงชาวธาตุน้ำขึ้นมาในตอนเนี้ย เพราะว่ายังไงแล้วเขามองว่าตอนที่คุยกับชาวธาตุน้ำหรือคบกับชาวธาตุน้ำอ่ะยังรู้สึกดีกว่าที่กับคนใหม่ที่เข้ามาในตรงนี้ค่ะ เขา move on จากชาวธาตุน้ำได้หรือยังคะ 10 ไม้ค่ะ The Devil 8 ไม้ 8 ถ้วย ก็ต้องมองว่ายังไงอ่ะเขาก็ตัดใจไม่ได้เหมือนกัน เขา พยายามที่จะ move on ค่ะ พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเพื่อจะตัดจบกับความสัมพันธ์นะ แต่สุดท้ายแล้วก็ ทำใจไม่ได้ move on ไม่ได้ เพราะว่ายังรักยังผูกพันยังนึกถึงวันเวลาเก่าๆที่เคย คบกันที่เคยผูกพันกันนะคะในตรงนี้เขารู้สึก ถึงความห่วงใยถึงความผูกพันของชาวธาตุน้ำเนาะ ที่ผ่านมาเขาพยายาม move on นะคะ แต่ก็ยังคิดถึงอยู่ ยังไงแล้วในใจเขายังคิดถึงชาวธาตุน้ำอยู่อะค่ะ ยัง move on ไม่เขาเรียก move on แต่ตัวแต่ใจยังไม่ move on นะคะในตรงนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่ามีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้กลับมาคบกันใหม่ไหม อัศวินไม้ค่ะ สี่ดาบ King of Wands Eight of Swords Queen of Pentacles 9 ดาบค่ะ Eight of Cups The Hierophant 8 เหรียญ และ The Magician โอเคค่ะ มีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้กลับมาคุยกันใหม่นะ แต่ก็บอกเลยว่ามันไม่ได้ราบรื่นนะคะ แล้วอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ มันก็ทำให้รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์อ่ะ ไม่สามารถที่จะ ไว้ใจได้หรือว่ามันตั้งอยู่บนความหวาดระแวงไปแล้วอะค่ะ ในตรงนี้เหมือนถ้ากลับมาก็ต้องมานับหนึ่งกันใหม่ หรือในหลายๆคู่ค่ะ กลับมาคุยกัน กลับมาเคลียร์ใจกัน แต่เหมือนกับว่า ก็มีสเปซอะ มีระยะห่างขึ้นระหว่างคุณกับเขา มันทำให้เหมือนกับว่าต้องสร้างความเชื่อใจใหม่ ต้องเหมือนกับ มาคบมาคุยกันใหม่ มาเริ่มต้นนับศูนย์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ระหว่างคุณกับเขานะ ยังไงแล้วชาวธาตุน้ำอะค่ะ ยังรอยังให้โอกาสเขาอยู่แหละ ลึกๆแล้วก็คือยังรักยังผูกพันค่ะ แต่ในใจอะ จริงๆแล้วอะ หน้ายิ้มนะ อาจจะเหมือนกับในใจจริงๆแล้วเครียดกดดันนะ แล้วเหมือนคิดไปต่างๆนานาค่ะ ว่าเขาจะจริงจังกับคุณแค่ไหนนะในตรงนี้ แต่ถึงกับเวลาเจอเขาอะ ก็พร้อมที่จะให้โอกาส ยินดีที่เขากลับมา ที่เขากลับมาเคลียร์ใจค่ะในตรงนี้ แล้ว The Hierophant ขึ้นมานะคะ อย่างที่ Mika บอกเลยว่าพลังงานของคุณกับเขาว่าตัดกันไม่ขาด เนื่องด้วยสายใยผูกพันนะ เหมือนมันเป็นอย่างที่ Mika บอกไปนะว่ามันเป็นกรรมเก่าตั้งแต่ในอดีตนะคะ ในตรงนี้คุณกับเขามาเจอกันเพื่อชดใช้กรรมต่อกันนะ ค่ะ 8 เหรียญ แล้วก็ The Magician อย่างที่ Mika บอกนะว่ามีการกลับมาเคลียร์ใจกันใหม่ มีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่พยายามปรับตัวเข้าหากันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่าเพราะเสน่ห์ของเขาด้วย เพราะว่าความรักของชาวธาตุน้ำด้วยอะค่ะ ยังไงแล้วตัดกันไม่ขาดเนาะ พอเขากลับมาก็มีโอกาสได้เคลียร์ใจกัน มีโอกาสได้คุยกันใหม่ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ค่ะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ในตรงนี้ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีนกรกฎพิจิกนะ ในตรงนี้บอกเลยค่ะ เขายังตัดใจจากคุณไม่ขาดนะ ยังไงแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจ เดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ในหลายๆคู่อาจจะเป็นการคอนแทคติดต่อมา เหมือนกับว่าพูดคุยหรือว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ ในตรงนี้ก็เป็นไปได้นะ เหมือนกับว่าในหลายๆคู่อะค่ะ กลับมาแล้วความรู้สึกความผูกพันมันไม่เหมือนเดิมเนาะ มันก็เหมือนกับว่าต้องมาสร้างความเชื่อใจกันใหม่ ต้องมาเหมือนกับ ให้เขาพิสูจน์ตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ในตรงนี้ ยังไงมิกะก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ ถ้าเขายังเป็นคนที่ใช่ ถ้าเขายังเป็นคนที่ถูกใจอะค่ะ ก็ขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมา happy ending อีกครั้งหนึ่ง ขอให้สมหวังนะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ